สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คนภูคำสิพามาเพาะตั๊กแตนนะพี่น้องนะ มื้อเช้าเอาไข่เรียบร้อย เดี๋ยวสิให้เบิ่งไข่ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกวิธีการนะครับพี่น้องนะ นี่ก็คือไข่ตั๊กแตนที่ได้มาทั้งเบิดนะพี่น้อง เนี่ย อยู่นี่ประมาณครึ่งโลพี่น้อง หักดินออกเด้นี่ เนี่ย หักดินออกประมาณครึ่งโล ก็สิเพาะใส่ในถังโฟม ลังโฟมเลยพี่น้อง นะ เพาะแบบใหม่เลยเฮา เอาจำนวนหลายนะ ทีนี้อยู่ในลังโฟมเฮานี่ เฮาต้องเพิ่ม อ๋อ เฮาต้องเอาทรายเปียกใส่ก่อนนี่พี่น้อง ทรายซุ่ม เนี่ย ทรายซุ่มฮองพื้นไว้ซะก่อนพี่น้อง ใส่ซุ่มฮองไว้เลยพี่น้อง ใส่ทรายซุ่มแล้วเฮาก็เอาไข่มาใส่เลย สำหรับไข่พี่น้องบาดนี้ เดี๋ยวผมสิแนะนำวิธีเด้อบาด บ่แม่นจะเอามาใส่เลยเด้ มันมีฟองแยะ ฟองน้ำพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาฟองน้ำออก เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการพี่น้อง นะพี่น้อง บาดนี้สิพามาเฮ็ด เลี้ยงล่ะพี่น้อง อันนี้ผมก็ นี่มันเอาออกแน่บ่ออกแน่พี่น้อง เลี้ยงไปเลยพี่น้อง ที่จริงอันลังโฟมมันก็ใหญ่โพดอยู่ดอก แต่มันบ่มีลังน้อยไปกว่านี้นะ <laughs> ผมก็เลยเอาลังนี่เลย นี่อันนี้แตก อันนี้แตกเลยพี่น้องนี่ ก็ออกคือเก่าพี่น้อง ออกคือเก่า ขึ้นอยู่กับความชื้นที่เฮาเฮ็ดไว้ เนี่ย เกลี่ยเลยพี่น้อง เกลี่ยเลย เกลี่ยออกมันทั่วๆ ก่อนนี้มันก็แตกออกมาเองดอกพี่น้อง มันบ่ได้ยากจักเม็ดเลี้ยงตั๊กแตน แต่มันเฮ็ดง่าย เพราะว่าซุมื้อนี่มันมีผู้ลองผิดลองถูกมาให้เฮาเรียนรู้เรียบร้อย บ่มีหยังดอกนะ ออกเบิด เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอแต่ว่ามีความชุ่มชื้นพี่น้องนะ เฮ็ดแบบง่ายๆไปเลยซุมื้อนี้ นะพี่น้อง นี่หลังจากเกลี่ยมาแล้ว ก็สิเป็นโฮมนี้ละ เดี๋ยวผมสิเกลี่ยอีกต่ออีกจักคราวเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง บาดนี้ หลังจากที่เฮาเรียงไข่แล้ว เฮาก็มาห่อนกากบักพร้าว ขุยบักพร้าวเด้อพี่น้อง บาดนี้นะ ห่อนนี่ ห่อนเอาอัน เอาซุมขี้ฝอยซุมนี่มันออกเด้อพี่น้อง ย้านตั๊กแตนขึ้นบ่ได้นะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เอาสูตรง่ายๆเด้อพี่น้องนะ นี่ เอาใส่ในนี่เลย เฮาก็ยองพอมันแตกแล้วก็ใส่ในนี่ล่ะ เฮาก็ห่อนเอาบาดนี้ มาเบิ่งวิธีบาด ห่อนจังซี่แหละพี่น้อง ออกดีปานหยัง ตะกร้าห่างๆสิล่ะพี่น้อง ปลานี่ซุมมันยังนี่ ซุมเป็นเส้นใยมันนี่ เอาออกพี่น้อง บ่เอาเด้อ ซุมเป็นเส้นใยเด้อ บ่เอา บ่เอา ใส่เลย เดี๋ยวตั๊กแตนน้อยขึ้นบ่ได้ ถ้ามันเป็นเส้น คนเขาเจ้าก็บ่ฮ้อนดอกว่า ตั๊กแตนมันก็เก่งอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเฮาก็อำนวยความสะดวกมันจักหน่อย มันก็บ่ได้ยากเด้ล่ะ เฮ็ดก็ได้ นะ เรียบร้อยพี่น้อง นั่น ห่อนเรียบร้อย มาเบิ่งบาดนี่ โอ้ย อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ มันค่ำ <laughs> เดี๋ยวเป็นฝุ่นดีๆ พี่น้องบาดนี้ นะ แล้วก็มาใส่พี้เด้อบาดนี้ นะ เอามาห้อยใส่เลยพี่น้อง ห้อยใส่เลย ห้อยใส่ไข่น่ะ ไข่ตั๊กแตน อันบ่พอก็ฮ้อน ห้อย อันฮ้อนใส่อีก ให้มันหนาอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งพี่น้อง นี่ความหนาให้นิ้วหนึ่ง นี่ห้อยใส่เลยเนี่ย อันนี้มันแนวใส่เฮามันใหญ่ ไข่หน่อยมันก็เลยเปลืองอันนี้นะพี่น้อง เปลืองกะซ่าง เพราะว่ามันบ่ได้ถิ่มนะพี่น้อง ขี้มันบ่ได้ถิ่มนี่พี่น้อง เฮาก็ใส่ได้อีกคือเก่าเซ้ยนั่นน่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เคลียร์เลยบาดนี้ เคลียร์แล้วเฮาก็กดลงให้มันแน่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จะกดแน่นคักหลาย เอา อย่ามาใส่ไฟจักหน่อยพี่น้อง เอามาเกลี่ย เกลี่ยอีก เห็นว่ามันบางโพด พวกเอาใส่อีก มันบ่พอนิ้ว ใส่เลย ขุยบักพร้าวพออึด กดลงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แล้วเอากด หรือจะเอาขวดมาเลียนก็ได้ เอาขวดมาตุก็ได้ เดี๋ยวผมหาขวดก่อน นี่ เอาขวดมาตุตุจังซี่ก็ได้พี่น้อง อย่ามันแน่นคักเด้อพี่น้องเด้อ พอได้บัดหนึ่งเนี่ยละ เอาเลียนจังซี่ก็ได้ เฮาอยากเลียนจังซี่ก็ได้พี่น้อง เนียนเลย บ่ได้โฆษณาเด้อ มันจะตำตุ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 จั่งซี้ก็ได้ ที่จริงเขาเจ้าใส่ถาดน้อยๆ ตลับละ 20 บาทไหมพี่น้อง ทุกอย่าง 20 บาทไหม ผมบ่เอาแล้วนั่น เอานี่ดีกว่า <laughs> เอาใหญ่ๆ โลด คันอันนั้นมันใส่หลายอัน แต่แบบนั้นมันก็เฮ็ดง่ายอยู่ดอก แต่ผมเอาแบบนี้ละ สะดวกไผสะดวกมัน ผู้ใดก็ไปใส่ก็ได้เด้อครับเด้อ สูตรนี้ สำหรับผู้ใดใส่ไข่หลาย อันนี้ผมเตรียมไว้ เพราะว่ามันไข่สิได้เป็นโล <laughs> บ่ถึงพี่น้อง บ่ถึง ไข่บ่ได้ปานนั้น ได้วางครึ่งโลนี่นะ บืนใส่ครึ่งโล หรือประมาณ 4 ขีดกว่าไปนี่ละ เอา เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยเด้อ บาดนี้มีขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง คือเนี่ย สเปรย์น้ำพี่น้อง สเปรย์น้ำใส่เลย ให้มันซุ่มๆ นะพี่น้องนะ เพิ่นนี่มักความซุ่ม แต่บ่มักแฉะเด้อพี่น้องนะ เอาแค่ชุ่ม บาดนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อเด้อบาดนี้พี่น้อง เปิดฉีดให้ทุกมื้อเด้อบาดเนี่ย นี่บ่แม่นว่าฉีดนี่แล้วเลยเด้ ฉีดให้ทุกมื้อจนกว่ามันสิออกพุ้นเด้พี่น้อง ยามมื้อเช้าทุกเช้าเนี่ย เปิดฉีดน้ำเนี่ย พรมน้ำให้ตลอด ถ้ามันแห้งแล้วมันสิบ่ออกพี่น้อง เนี่ย ในความชื้นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ปิดฝาเลย ปิดฝาไปเลย แล้วก็หาถุง ถุงใสใหญ่พี่น้อง มาคลุมไว้อีกชั้นหนึ่ง เป็นอันเรียบร้อย เนี่ย หาผ้ายางมาปกไว้พี่น้อง ปกไว้เลย ให้มันฮ้อนมันอ้าว ตั๊กแตนมันมักอ้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอา สุดท้ายพี่น้องนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ แก่พี่น้องนะ จะมีความรู้ อาจจะบ่แม่นเทคนิคที่เพิ่นใช้กันแพร่หลายพี่น้อง แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ในการเพาะพันธุ์ตั๊กแตนนะ ปาตังก้า ตั๊กแตนปาตังก้านะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้นำแน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะ เพื่อที่แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับ คลิปหน้าสิเป็นหยัง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณครับ